ในวันที่ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าไปเที่ยวงานก็อย่าลืมที่จะอุดหนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของเขารวมทั้งสินค้าโอท็อปด้วยค่ะ ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ กลับเข้ามาติดตามข่าวสารในช่วงสุดท้ายกันนะคะ ช่วงนี้เราจะไปติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นค่ะในช่วงของข่าวรอบวันค่ะ ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์พลโทสิงห์ศึกสิงห์ไพรเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกเป็นประธานเปิดการอบรมนายทหารประทวนเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นที่ สามสิบแปด โดยมีพลตรีสมวุฒิแตงสาขาผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบพร้อมคณะนายทหารและผู้เข้าร่วมอบรมอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นายเข้าร่วมพิธีโดยการอบรมครั้งนี้มีระยะเวลาการอบรมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมจนถึงวันที่ยี่สิบเก้า สิงหาคม ทั้งนี้เพื่อให้นายทหารประทวนซึ่งได้รับการเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรมีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ที่ได้รับพระราชทานยศเป็นนายทหารสัญญาบัตรได้อย่างเหมาะสม เทศบาลตำบลเขาน้อยจัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับพนักงานลูกจ้างประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ห้องประชุมโรงเรียนนายสิบทหารบก ทั้งนี้เพื่อต้องการให้โครงการนี้กระตุ้นและปลูกจิตสำนึกให้แก่พนักงานและลูกจ้างของเทศบาลให้ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักคุณธรรมและจริยธรรม อีกทั้งเพื่อส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมอันดีให้แก่พนักงานลูกจ้าง เพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกสร้างความผาสุกให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี นายชยุทธโรจน์ระวี ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเทศมนตรีตำบลเขาน้อย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมประชาคมหมู่บ้าน บ้านใหม่พัฒนา ตามโครงการจัดทำแผนพัฒนา สาม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อแปลงยุทธศาสตร์แผนการพัฒนาไปสู่การปฏิบัติให้บรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ โดยมีจุดมุ่งหมายของการพัฒนาและวิสัยทัศน์ อันจะทำให้เกิดมีโครงการพัฒนาที่จะดำเนินงานในช่วงเวลา สาม ปี เพื่อการดำเนินงานที่ก้าวหน้าต่อไป ที่วัดวังพงนางสำรองและนายทวีแพรใหญ่พร้อมด้วยสมาชิกครอบครัวแพรใหญ่ได้ร่วมกันจัดพิธีบวงสรวงเทวดาเนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดพระครูไพโรจน์ยติคุณเจ้าอาวาสวัดวังพงองค์ปัจจุบันโดยมีการเชิญพราหมณ์คีสนพันธ์รังสีพราหมณกุลซึ่งเป็นพราหมณ์หลวงจากเทวสถานโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้ากรุงเทพมหานครมาทำพิธีในครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับวัดวังพงและครอบครัวแพรใหญ่รวมทั้งถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์สำหรับพระครูไพโรจน์ยติคุณได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกและได้ราชทินานามพระครูไพโรจน์ยติคุณเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายวิโรจน์ชูแก้วปลัดอำเภอทับสแกเป็นประธานประชุมหัวหน้าส่วนราชการท้องถิ่นเพื่อแจ้งข่าวสารและวาระการดำเนินโครงการที่สำคัญสำคัญซึ่งในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้กำหนดที่จะเดินทางไปร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพพลตรีตะวันเรืองศรีผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอคตกเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่วัดทุ่งลาดย่าในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายเนื่องจากที่ผ่านมาทางอำเภอทับสแกเคยมีโอกาสร่วมกันปฏิบัติภารกิจกับกองกำลังสุรศรีในหลายครั้ง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่หนึ่งสิงหาคม ตำรวจสภ.ชะอำเข้าตรวจสอบร้านโอมโฟโต้ดิจิตอลที่อยู่ใกล้ตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำหลังได้รับแจ้งถูกคนร้ายเข้างัดแงะทรัพย์สินภายในร้าน เบื้องต้นพบว่าทรัพย์สินที่หายไปเป็นกล้องถ่ายรูปยี่ห้อแคนนอนและฟูจิรวมเจ็ดตัว มูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท โดยเจ้าของร้านโอมโฟโต้ระบุว่าเคยถูกคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินมาแล้วสองครั้งมูลค่าประมาณ สี่แสน บาท และได้แจ้งความไว้แล้ว แต่คดียังไม่คืบหน้า จนกระทั่งคนร้ายได้เข้ามาขโมยทรัพย์สินในร้านอีกเป็นครั้งที่สาม ตำรวจชะอำจับกุมนายผ่อนไร้ญาติชาวตำบลห้วยไสเหนือขณะนายผ่อนขับรถกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหารหกห้าศูนย์มาตามถนนบายพาสเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งจากการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวนสามสิบเม็ดซุกซ่อนอยู่โดยนายผ่อนรับสารภาพว่าเพิ่งจะนำยาบ้าดังกล่าวมาจากเอเย่นรายหนึ่งในอำเภอท่ายางแต่มาถูกจับกุมดำเนินคดีเสียก่อน เวลา สี่นาฬิกาวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุตำรวจท่ายางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้เข้าช่วยเหลือนายภูมิธรแสงเจริญหลังขับรถกระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่าหกสามสี่ศูนย์ติดสติกเกอร์ข้างรถว่าหน่วยกู้ภัยตกลงไปในคลองชลประทานสายสามบริเวณหน้าสวนสุขภาพอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเบื้องต้นนายภูมิธรเล่าว่าเพิ่งขับรถกลับมาจากการทำงานเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้มีรถอีกคันขับตัดหน้าจึงทำให้หักหลบและตกลงไปในคลองดังกล่าว จากข่าวสารรอบวันนะคะเราจะเราก็จะไปติดตามข่าวอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดกันบ้างค่ะซึ่งฝนที่ตกลงมานะคะก็เป็นสาเหตุทำให้ถนนลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตามมาหลายรายทีเดียวค่ะ เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางบนถนนสายเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพหน้าร้านขายขนมหวานแม่ละเมียสาขาท่ายางภายในที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สีขาวนะคะหมายเลขทะเบียนถอถุงออ่าง สี่ศูนย์สี่แปด กรุงเทพพลิกคว่ำอยู่ข้างทางได้รับความเสียหายทั้งคันค่ะและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นผู้ขับขี่พลเมืองดีได้นำตัวส่งโรงพยาบาลท่ายางไปก่อนหน้านี้นะคะโดยสาเหตุนั้นเกิดจากฝนตกและถนนลื่นค่ะ ส่วนเวลา สามนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำได้รับแจ้งว่ามีรถนะคะได้ชนเสาไฟฟ้าข้างทางที่บริเวณหน้าอุโมงค์สนามบินบ่อฝ้ายซึ่งได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรค่ะและพบรถเก๋งนะคะหมายเลขทะเบียนค่ะ ดับเบิลยู จี อี สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ ของประเทศมาเลเซียนะคะในสภาพที่รถด้านหน้านั้นชนติดอยู่กับเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ ส่วนอีกรายหนึ่งเกิดขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะเจ้าหน้าที่มูลนิธิ และหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลรวมทั้งหน่วยกู้ชีพหน่วยสิรินธรค่ะได้มีการเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน ห้า คนนะคะออกจากรถอีซูซุค่ะหมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพานเจ็ดศูนย์ห้าสุพรรณบุรีที่เสียหลักชนต้นไม้ข้างทางและพลิกคว่ำนะคะโดยเบื้องต้นนั้นทั้งห้ามีอาการสาหัสค่ะจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะทำให้ทราบว่ารถคันดังกล่าวนั้นขับมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยจะเดินทางไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีและใช้เส้นทางสายบายพาสชะอำปราณบุรีค่ะเมื่อขับมาถึงที่เกิดเหตุนะคะ ผู้ขับขี่นั้นเกิดอาการหลับในค่ะก็เลยทำให้รถนั้นเสียหลักตกข้างทางเป็นเหตุให้ทั้งห้าคนได้รับบาดเจ็บค่ะ และเราจะปิดท้ายข่าวสารประจำวันนี้นะคะกันด้วยผลการแข่งขันฟุตบอลในรายการชะอำคัพค่ะครั้งที่หนึ่งนะคะซึ่งก็มีการแข่งขันกันไปหกคู่เมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะจากนั้นไปติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์นะคะในช่วงของบอกเล่าเก้าสิบค่ะ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะเทศบาลเมืองชะอำได้จัดการแข่งขันฟุตบอลชะอำลีกคัพครั้งที่หนึ่งที่สนามกีฬาค่ายพระรามหกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยเป็นการจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็จะไปสิ้นสุดการแข่งขันในเดือนตุลาคมนี้ซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมามีการลงฟาดแข่งกันสามคู่ค่ะผลการแข่งขันเป็นดังนี้นะคะทีมตลาดชะอำเสมอทีมหนองตะพดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะทีมบอกแขมใต้ชนะทีมหัวบ้านสามประตูต่อสองส่วนคู่สุดท้ายของวันดังกล่าวนะคะทีมหนองคางแพ้ทีมเจ้าพ่อเขาใหญ่หนึ่งประตูต่อสองค่ะ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะมีการลงแข่งขันกันสามคู่เช่นเดียวกันโดยคู่แรกนั้นเป็นการพบกันของทีมเนินสุรากับทีมห้วยไสใต้คู่นี้ทีมเนินสุราค่ะชนะบายไปนะคะส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นการพบกันระหว่างทีมปากคลองกับทีมบางสะย้อยค่ะผลการแข่งขันก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะและคู่สุดท้ายทีมบ้านใหญ่ชนะทีมบ่อพุทราสามประตูต่อหนึ่งค่ะ
สมาชิกเคเบิลทีวีท่านใดลักลอบขโมยใช้สัญญาณเคเบิลทีวีมีความผิดทางอาญา ทางบริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุด และจะต้องถูกเผยแพร่ข่าวออกอากาศทางเคเบิลทีวีด้วย และหากท่านใดพบเบาะแสผู้ลักลอบใช้สัญญาณ สามารถแจ้งมายังบริษัทได้ทันที โดยบริษัทจะปกปิดเป็นความลับ พร้อมรับเงินรางวัลรายละ หนึ่งพัน บาท โดยสามารถแจ้งได้ที่พื้นที่ของอำเภอท่ายาง ศูนย์ สาม สอง สี่ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า อำเภอชะอำ ศูนย์ สาม สอง สี่ สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง อำเภอหัวหิน ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด แปด อำเภอปราณบุรี ศูนย์ สาม สอง หก สอง สาม ห้า สอง ศูนย์ อำเภอกุยบุรี และอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ สาม สอง หก แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ อำเภอเขาย้อย ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ แปด แปด
ร้านอาหารปลาทูเรสรอง รับสมัครพนักงานกุ๊กไทยกุ๊กฝรั่งชายหญิง ห้า ตำแหน่ง พนักงานเสิร์ฟ ห้า ตำแหน่ง กัปตัน ห้า ตำแหน่ง พนักงานบัญชี สอง ตำแหน่ง พนักงานแคชเชียร์ สอง ตำแหน่ง สนใจสมัครได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า
และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารประจำวันนะคะที่เราได้รวบรวมนำมาเสนอค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะมีข่าวสารที่ต้องการจะแบ่งปันสู่คุณผู้ชมท่านอื่นนะคะก็สามารถติดต่อทีมข่าวของเราได้ในสองหมายเลขเพื่อนำออกอากาศนะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม เจ็ด แปด เก้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เก้า ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันภัทราเขียวหวานพร้อมด้วยทีมงานลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ พี พี News